สวัสดีค่ะ Nice to meet you ค่ะ คลิปนี้นะคะไนจะมาสอนการถ่ายวิดีโอนะคะใน IG Story นะคะ หรือว่าใน Instagram ค่ะ ที่เป็น Story นะคะอยู่ 24 ชั่วโมงนะคะ เราก็จะหายไป ซึ่งการถ่าย IG Story นี้นะคะ เราสามารถที่จะตั้งเวลาในการถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะคะ คือคนเดียวก็ถ่ายได้นะคะ รวมไปถึงนะคะ เราสามารถใส่ฟิลเตอร์ลงไปได้นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะสอนการใส่ฟิลเตอร์ลงใน IG Story ด้วยค่ะ การใส่ฟิลเตอร์ลงไปนะคะ จะทำให้เรานะคะดูดีขึ้นสวยหล่อขึ้นมั่นใจขึ้นนะคะ แล้วก็ได้โทนสีภาพที่หลากหลายนะคะ โทนสีภาพที่แตกต่างไปจากเดิมได้วิดีโอที่ไม่เหมือนเดิมค่ะ รวมไปถึงนะคะ เราสามารถที่จะบันทึกวิดีโอนะคะจาก IG Story นะคะ ไปลงในที่อื่นๆได้อีกเนาะ เช่นเราอาจจะเซฟนะคะ บันทึก IG Story วิดีโอเนี่ยไปลงใน Facebook Story ต่อนะคะ ไปลงใน YouTube Story ต่อก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วการถ่ายวิดีโอใน IG Story นะคะ ต้องบอกว่ามันดูดีแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ คลิปนี้นะคะไนก็จะมาสอนช้าๆทำไปด้วยกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือแอป Instagram ค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Instagram ให้เรียบร้อย อย่างที่2นะคะก็คือเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะ เราจะมาถ่าย IG Story ไปด้วยกันค่ะ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้กับช่อง Nice to meet you ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ ที่ทำได้ด้วยมือถือแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำด้วยกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าจอมือถือของไนซ์เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกดเข้าแอป Instagram กันเลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้จิ้มนะคะ เครื่องหมายบวกค่ะ ตรงที่ลูกศรชี้อยู่ พอกดเข้ามาแล้วนะคะเขาก็จะขึ้นเป็นวิดีโอและรูปภาพในเครื่องของเราค่ะ เราจะมาเลือกคำว่า Story ค่ะ ที่ลูกศรชี้ นะคะ ก็จะเห็นหน้าตาของเราแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะในการถ่าย IG Story นะคะ เรามาเรียนรู้นะคะ เครื่องมือการใช้งานก่อนค่ะ หลักๆค่ะ ตรงด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้องหน้ากับกล้องหลังนะคะไนจะลองจิ้มให้ดูค่ะ พอจิ้มแล้วนะคะ อันนี้ก็จะมาที่กล้องหลังค่ะ จิ้มที่เดิมอีกครั้งนะคะ ก็จะมาที่กล้องหน้านะคะ ทีนี้ค่ะเราจะมาเล่นฟิลเตอร์กันนะคะ เพื่อปรับให้วิดีโอมีลูกเล่นมากขึ้นค่ะ ก็มาเริ่มกันที่รูปไข่ดาวนะคะ เราก็มาดูค่ะว่ามีอันไหนนะคะที่เราชอบไหม เราก็เลื่อนไปนะคะ ทีนี้ค่ะเลื่อนมาจนสุดแล้วนะคะ ก็จะเจอกับคำว่าเลือกดูเอฟเฟกต์ค่ะ เราก็มาลองดูนะคะว่าช่วงนี้มาแรงคืออันไหนนะคะ เราก็ลองจิ้มดูค่ะ สมมุตินะคะจิ้มเป็นอันแรกค่ะ Honey Love นะคะ นะคะ แล้วก็มาดูซิ Rose หรือเราจะมาจิ้มนะคะ บริเวณตรงข้างบนก็ได้ค่ะ กดคำว่าความงามนะคะ หรือว่าฟิลเตอร์ที่ชอบค่ะ คำว่ารูปลักษณ์นะคะ ความงามนะคะ เขาก็มีให้เราเล่นหลากหลายมากๆค่ะ มาดูคำว่ามาแรงดีกว่านะคะ ว่าฟิลเตอร์ไหนน่าสนใจบ้างค่ะ สมมตินะคะว่าเราชอบอันนี้นะคะ เราก็จิ้มไว้เลยค่ะ แล้วก็จิ้มตรงที่ลูกศรชี้ค่ะ เพื่อบันทึกไว้นะคะในสตอรี่ของเราครั้งหน้าก็จะมาเจอง่ายขึ้นค่ะ สมมุตินะคะชอบอันนี้อีกอันหนึ่งนะคะ ไนก็จะจิ้มตรงที่ลูกศรชี้เพื่อบันทึกไว้ค่ะ ทีนี้ค่ะไนก็จะกดย้อนกลับ ก็จะมีที่เราบันทึกไว้แล้วนะคะ ต่อมาค่ะไนก็จะมาเลื่อนดูเนาะว่าแต่ละฟิลเตอร์เนี่ยนะคะ มีการปรับใช้ยังไงบ้าง สมมุตินะคะไนเลือกเป็นฟิลเตอร์นี้นะคะ ของคุณโดยลีมินิสกรีนนะคะและสังเกตว่านะคะฟิลเตอร์ด้านข้างตรงนี้เราสามารถเพิ่มได้ เพิ่มไปสุดนะคะ หน้าตาก็จะค่อนข้างเหมือนตัวการ์ตูน แล้วก็สวยเกินจริงไปนิดนึงนะคะไนก็จะเลื่อนลงมาค่ะ ตรงนี้ปรับลงมาให้มีความเป็นธรรมชาตินะคะ นะคะ ต่อมาตรงตัวเลขนี้นะคะ บางฟิลเตอร์เขาจะมีให้เราเลือกค่ะ อันนี้เป็นการปรับ Blush on นะคะ สมมติค่ะว่าโอเคเราชอบฟิลเตอร์นี้แล้วนะคะ เราจะมาดูตรงด้านข้างนี้ค่ะ
จิ้มตรงที่ลูกศรชี้ เลือกคำว่า Hand Free จิ้มตรงฟิลเตอร์นะคะ แล้วเริ่มถ่ายคลิปกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็บันทึกคลิปอยู่นะคะ เสร็จแล้วให้จิ้มตรงกลางนะคะ ที่ลูกศรชี้ เท่านี้ก็จะได้คลิปวิดีโอที่ถ่ายแบบ Hand Free แล้วค่ะ เราก็มาบันทึกคลิปกันนะคะ จิ้มตรงที่ 3 จุดมุมขวาบนค่ะ แล้วเลือกบันทึกลงเครื่องมือถือค่ะ รอประมวลผลสักครู่หนึ่งค่ะ บันทึกวิดีโอลงมือถือเรียบร้อยค่ะ มาดูวิดีโอที่เราถ่ายกันค่ะ เสร็จแล้วถ้าไม่ต้องการโพสต์สตอรี่นี้นะคะ ก็แค่กดย้อนกลับค่ะ ทิ้งการแก้ไขนะคะ จิ้มคำว่าทิ้งค่ะ กดกากบาทออกค่ะ ตรงที่ชี้เลยนะคะ กดย้อนกลับเพื่อออกไปที่หน้าแรกค่ะ เราจะมาเริ่มถ่ายวิดีโอ IG Story กันอีกรอบนึงค่ะ รอบนี้นะคะ เราจะมีการตั้งเวลาด้วยนะคะ นับถอยหลัง 3 2 1 ค่ะ
เริ่มต้นนะคะ มาเลือกฟิลเตอร์ที่ต้องการเลยค่ะ พอเลือกฟิลเตอร์ได้แล้วนะคะ ก็ปรับให้พอดีกับตัวเองค่ะ แล้วจิ้มตรงนิ้วชี้อยู่นะคะ เลือกคำว่า Hand Free ค่ะ จิ้มค้างนะคะ ตรงที่ฟิลเตอร์ค่ะ จิ้มค้าง เดี๋ยวเขาจะขึ้นเป็นตัวเลขนะคะ 3 2 1 ค่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็ปล่อยฟรีสไตล์ได้เลยค่ะ ไม่ต้องใช้มือจับนะคะ ทำท่าทางตามที่ต้องการได้เลยค่ะ พอจะหยุดวิดีโอนะคะ ก็จิ้มตรงกลางเลยค่ะ ก็จะได้วิดีโอแบบนี้เลยค่ะ การบันทึกวิดีโอนะคะ ก็จิ้ม 3 จุดนะคะ มุมขวาบน เลือกบันทึกค่ะ รอเขาประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะบันทึกวิดีโอลงมือถือเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูคลิปวิดีโอกันค่ะ
พิเศษ สอนทำวิดีโอดุกดิกแบบบูมเมอแรงแบบนี้ ใส่สติกเกอร์ได้ด้วย มาทำกันค่ะ
เริ่มต้นนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เลือกคำว่า Story ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกฟิลเตอร์ที่ต้องการค่ะ เมื่อเลือกฟิลเตอร์ได้แล้วนะคะ จิ้มค่ะ ตรงที่ชี้เลยค่ะ มาทำบูมเมอแรงกันค่ะ จิ้มตรงฟิลเตอร์ตรงกลาง แล้วก็ดุกดิกได้เลยค่ะ ก็จะได้วิดีโอเคลื่อนไหวแบบนี้ค่ะ มาใส่สติกเกอร์ตกแต่งกันค่ะ จิ้มตรงที่ลูกศรชี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็มาพิมพ์นะคะ อีโมติคอนนะคะที่ต้องการค่ะ หรือจะพิมพ์เป็นข้อความก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็มาเลือกสติกเกอร์นะคะที่ชอบค่ะ จิ้มที่สติกเกอร์เลยค่ะ แล้วก็ปรับขนาดนะคะ ย่อขนาดใช้ 2 นิ้วค่ะ จัดวางตรงที่ต้องการ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าจะบันทึกค่ะ ก็จิ้มที่ 3 จุดมุมขวาบน เลือกบันทึกค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการถ่ายวิดีโอใน IG Story นะคะ การถ่ายวิดีโอใน Instagram ค่ะ เป็น Story สั้นๆ ไม่เกิน 60 วินาทีค่ะ ซึ่งนะคะสิ่งที่สอนไปในวันนี้เนาะก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอ Story แบบ Hand Free นะคะ ก็คือในความคิดของไนท์นะ เราสามารถจิ้มครั้งเดียวนะคะ กดปุ๊บแล้วก็มาถ่ายวิดีโอทำท่าทางต่างๆได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องเอามือถือ จิ้มที่มือถือตลอดเวลาค่ะ แต่เราสามารถทำท่าต่างๆนะคะ ปล่อยมือ hand free ได้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะก็ทำให้ง่ายนะคะ ต่อการถ่ายคลิปวิดีโอด้วยตัวเองคนเดียวค่ะ ต่อมานะคะก็คือฟิลเตอร์ของ Instagram นะคะของ IG เขาดีงามมากๆค่ะ เรานำฟิลเตอร์มาช่วยนะคะ ในการถ่ายวิดีโอก็จะดูสวยงามมากขึ้นไปอีกค่ะ รวมไปถึงนะคะเราสามารถที่จะใส่ GIF นะคะ ใส่สติกเกอร์ต่างๆเข้าไปได้ค่ะ แล้วจริงๆนะคะใน IG Story นะคะ สามารถใส่เสียงเพลงได้อีกด้วยค่ะ พอเรานะคะชอบใจแล้วนะคะ อยากบันทึกวิดีโอไปลงในแพลตฟอร์มอื่นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครนะคะชอบคลิปนี้นะคะ หรือว่าให้อยาก ให้สอนเรื่องอะไรนะคะ ที่ทำง่ายๆได้ด้วยมือถือ คอมเมนต์บอกไนได้เลยนะคะ ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nice to meet you ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ แบบนี้ค่ะ เจอกันต่อคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ